สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บยินดีต้อนรับสู่
บ
Paul's Selection ช่องของฉันเลยนะวันนี้พอยังอยู่กับคุณอรินดา
เหมือนเดิม
น้องม็อบแม็บคุณแมนนะ
แม่นครับผม
ก็วันนี้เรามาดมต่อกันด้วยน้ำหอมจากบ้านชื่อว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม เหมือนสล็อตอะไรสักอย่างเลย
Stephane Humbert Lucas
อืม
นะชื่อของเขา
ขอ ขออีกรอบหนึ่ง
Stephane Humbert Lucas
<laughs> นี่
นี
เล่นผิ
่
อืมนี่นะโดยที่เรามีตอนนี้พอมีแค่สามกลิ่นแหละ
ดคนแล้ว อืม
เพราะว่า
จริงๆก็ไม่กี่กลิ่นอ่ะ
มีเยอะ
อุ้ยเยอะเยอะครับบ้านนี้
เยอะมาก
รอ
บ้านนี้กลิ่นเยอะมาก
กลิ่นเยอะมากกลิ่นเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ไซส์ก็จะประมาณเนี้ยเท่าไหร่ห้าสิบไหม
ห้าสิบ
อื
ห้าสิบมิลลิลิตรเท่านั้น
มล
ม
เอง
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาเพราะว่าจริงๆมีแค่สองตอนแรกมีแค่สองอันนี้ก็คือสีเงินกับสีทอง
อ่า
ก็คิดว่าจบแล้วพอละ แล้วแต่ว่าพอสุดท้ายตอนนั้นไป explore กลิ่นแนว Raspberry ตัวนี้ดีมากเลยได้ได้เคยดมกันตัวไหนบ้างหรือยัง
อืม
ยังไม่มีโอกาสได้ดมเลยครับแต่ว่าสนใจเหมือน Rose de Petra
อ่ะอ่ะ
กลิ่นกุหลาบของเขา
Rose de Petra ตัวนี้เนี่ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ใช่
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Collection เจ็ดเจ็ดเจ็ดของเขาก็เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยครับ
ป่าเขามีแบบทำเหมือนโดมเลยเนาะ หมูหนักซะด้วย
เป็น spicy rose
เผ็ดเผ็ดมาก
ใน amber base ใช่ครับแอบหินถึง
เราอาจจะไม่ถนัดแนวนี้เท่าไหร่
อยากไม่อาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นหอมกุหลาบเผ็ดใช่
อืมเฮ้ยกลิ่นมันเหมือน
มันมี spice บางอย่างอะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้นึกถึง
อืม
เครื่องดื่มโค้ก
อืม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 ใช่ใช่
อ่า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 
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ใช่มีโคคาโคล่าอืมแล้วก็มีเครื่องเทศมีกุหลาบ
กุหลาบ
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 แต่เผ็ดเหมือนกันนะ
โคคาโคล่า
อืมเผ็ดเหมือนกันนะ
ใช่ cinnamon
โอเคอันนี้คือ Rose de Petra
อืม
ก็ไม่ได้ rose
ก็ไม่ได้
ไม่
ไม่
rose ขนาดนั้นใช่ครับไม่ใช่
โรสค่ะไม่โรส
pure rose ขนาดนั้นแต่ชอบครับชอบ
ซื้อเลยไหมคะ
ไม่น่ารอดตัวนี้น่าจะได้กดครับ
โอเคถัดไปตัวนี้ชื่อว่า
กันเทีย
แทนเทีย
Panthea Iris
ริส
ก็เป็นเทพธิดา Iris
น่าจะเขียวๆนะครับถ้าเทียบที่ไหน
Iris
Iris อุ้ย
มีเพชรหนึ่งเม็ดด้วยเพชรสีฟ้า
Iris แบบ Iris จริงๆแบบ
Panthea Iris
smooth ก็โอลา Iris แอบนึกถึงอ m ม r ริสเฟนนิดนึง
มีความเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับไม่ไม่ชอบไอริส
คนนี้มีชอบ Iris ยังเป็นเตาแขกอยู่ปะ
อันนี้ไม่นะคะอันนี้ไม่หรือเป็นเพราะว่ามันอยู่บนแก้วด้วยหรือเปล่า
ไม่นะ
เป็นไปได้
อืม
นี่มัน
เพราะว่า ผิวเราอะมันเหมือนทำให้ Iris มันเป็นเหมือน
มันพลาสติกพลาสติกอ่ะอืมมันไม่ได้ Iris ขนาดนั้นอืม
สวยนะ
ใช่ครับ
ชอบ
ซื้อไหม
ชอบ
อ๋อยังยัง
เราชอบเราชอบ Iris ที่เขียว
ขวดนี้อะขวดกลางสวยมาก
สีแดง
สรุปว่าตัวนี้เป็น Iris แบบไหนก่อน
แล้วสำหรับแม่ปะครับมันเป็น creamy iris ที่แจมความแบบแบบความหวานๆมานิดนึงแต่ว่า
เฮ้ย เหมือนดิอออมปะคล้ายๆดิอออมอินเทน
เพราะ Iris ไง
ไม่ พอไม่
เพราะมันมี Iris อยู่
อืม
ทำสำหรับแม่ไม่เหมือนเท่าไหร่เพราะว่า
หรอ
เพราะว่าอันอื่นมันจะมันจะอย่างอย่างอย่างแนวแนวคลาสสิกคือ violet iris ใช่ไหมครับมันไอเนี้ย
อืมอืม
violet ไม่ชัดเหมือนเขาใช้โน้ตอื่นมาเสริมความหวานแทน
หรอ
พี่พี่เจอมัส
อืม
ตัว Dior Homme เนี่ยมันมีหนัง
ใช่
ตัวนี้ไม่ได้มีไม่หนังไม่ได้ชัดไม่ไม่รู้สึกความหนังเท่าไหร่แต่มันมันมีความ
ใช่ครับ
powdery เนาะ
มีความ buttery ครับ
ก็สวย
สวยเป็นเป็นเป็นความแล้วหวานที่สำคัญคือหวานนิดๆใช่
อืม อืม พื้นไม่เจอนะแต่ลึกๆแบบดมลึกๆก็มีไว้ที่มันใกล้ๆกัน
ใช่ครับแล้วก็
อืม
สุดท้ายตัวนี้ชื่อว่า Venom Incarnat
โอ้โห
ขวดสวยมาก
ปวดเวอร์มาก
เป็นหัวงู ก็คือ
เวนอม
Venom คือพิษงูเป็นนางงูพิษ
แบบ เหมือนถ้าเป็นขวดลายงูเนี่ยมัน
กลิ่นจะไปทางไหนเนี่ย
อีแมงป่องสารพัดพิษ
ราคาจะ ขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม Incarnat ก็คือมาเกิดใหม่
อิงูพิษ
งูพิษในในในเรียกว่าใน
งูพิษงูพิษอวตาร
ร่าง
คำแก้ว
อวตาร
อ่า
มันเป็นงู
อืม มาดมกัน
โอ้
ฝาเขาก็ไม่เหมือนใครนะฝา
อืม
ใช่ครับ
เขาก็ดูแบบ
มันห่างพุ่งเลย
ตะปุกตะปะ
ตะปุ่มตะป่ำ
เหมือนหนังงู อืม เกล็ดงูอะ
ขวดนี้ขวดเท่าไหร่คะพี่พอ
เจ็ด พันกว่าบาท
หู
นี่
อู้ ตัวนี้มันแปลกด้วยเหรอ
ตัวไม่ไม่แปลกนะ
อืม
เป็น Raspberry ที่เผ็ด
ไม่แปลก
แบบ Raspberry ที่ bad
อืม
เผ็ดอีกแล้ว
ร้าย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 
อ่า Raspberry ลาย
เผ็ดอีกแล้ว
แล้วมีหนังนะ
ๆเหมือนบ้านนี้ ดี เอ็น เอ เขาจะอมเผ็ดๆหน่อยนะครับ เขาจะอม spicy ยกเว้นอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ spicy เลย ต้องลองตามดูกินอื่น
อืม
มันมี Raspberry มี Strawberry แล้วมี Strawberry หลายหลายตัวมากเลยในนี้แต่มีมันหนัง
แต่มันมันมันไม่ มันไม่นุ่มอ่ะมันมันมาทางแบบฉีกแบบเฉียวเฉียว
ๆใช่มันไม่นุ่ม ใช่
แอบร้าย
มันมันจะ fruity ก็ไม่
มันมันหน่อย
ซึ่งถือว่ายากนะเพราะว่าปกติ
เออ
Raspberry ก็จะนิยมทำไปทางหวานๆใช่มากกว่า
หวานหวาน
สวยมั่น
สวยมันอีกสักรอบ
ก็พิษนะเนาะจะมาดมได้ดมง่ายได้ยังไง
มันมากไหม
มัน
ก็มีความร้าย
อืม
ก็มันอยู่
ก็มันอยู่
แต่อย่ามันเกิน
โอเค reflection impression สำหรับบ้านนี้เป็นยังไงครับ
พื้นฐานเป็นกลิ่นเป็นกลิ่น กลิ่น spice ใช่
Spice
เผ็ด
ครับเป็นกลิ่นที่เผ็ด แล้วก็ character ก็จะประมาณว่า เหมือนแบบต้องมั่นใจมั่นใจหน่อยสำหรับผมนะ คือต่อให้ Iris อ่ะมันเป็น Iris ที่เหมือนจะสุภาพ แต่ก็จริงๆก็เจอความเซ็กซี่อยู่ ไม่ใช่ Iris แบบสุภาพไปเลยเงียบๆไม่เหมือน Prada Infusion ที่แบบสบู่โรงแรมนี่เขาจะมีความเหมือนเขามีความเฉี่ยวใน
ไม่เหมือน Prada Infusion นะตัวนี้
ดี เอ็น เอ ของเขาครับเหมาะกับคนที่บุคลิกแบบมั่นใจ น่าจะชอบกินกลุ่มนี้ไม่ยาก
ก็เป็นอีกแนว niche นะอีกอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจแต่ราคาก็
แบรนด์หนึ่ง ใช่ ค่อนข้างเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
ใช่ ห้าสิบมิลลิลิตรสามพันประมาณเจ็ดพันแปดพันบาทก็
แล้วแต่แล้วแต่
อยากให้มีโอกาสได้ลองดมดู
คอลเลกชันก็ลองดมดูนะครับ
ใช่ครับ
แต่พอคิดว่าน่าจะพอแล้วตัวนี้
ใช่
โอเค
สามขวดพอนะ
พอแล้วพอแล้วสำหรับแบรนด์นี้ใช่โอเคก็เดี๋ยวเจอกับ Paul's Selection แล้วก็เพื่อนๆใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า